อ๋อมจัดหนักหมูแพงไข่แพง ชี้ชัดไร้ความสามารถ ถ้าให้แนะนำออกไปเถอะ จากปัญหาราคาหมูแพง และยังคงราคาพุ่งต่อเนื่อง ส่งผลต่อพ่อค้าแม่ค้าและผู้บริโภค ต้องแบกรับภาระจากปัญหาราคาหมูแพงครั้งนี้ โดยคาดในช่วงตรุษจีน ราคาหมูจะแพงขึ้นไปอีก รวมถึงราคาไก่และไข่ที่เริ่มปรับราคาสูงขึ้นด้วยเช่นกัน จนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ไปทั่ว ล่าสุดดาราสาวอ๋อมสกาวใจ ได้โพสต์ไอจีแสดงความคิดเห็น ถึงราคาข้าวของที่แพงขึ้นทุกวัน จนทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระ โดยไม่ได้รับการแก้ไขว่า ข้าวเปลือกถูกหมูแพง น้ำมันขึ้น มาไข่ไก่แล้วนะ ค่าครองชีพสูงขึ้นขนาดนี้ ค่าแรงเท่าเดิม และต้องยอมรับความจริงว่า หลายคนหาเงินได้วันหนึ่งไม่ถึง สามร้อย บาท มันถึงจุดที่คุณต้องยอมรับแล้วหรือยัง ว่าคุณไม่มีความสามารถในทุกๆด้านจริงๆ และพาพวกเราหลงทางมาไกลกันเกินไปแล้ว ลองออกไปเดินตลาดเอง แบบไม่มีคนเซ็ตรอไว้สิ คุณอาจจะได้ข้อมูลมาพิจารณา พร้อมทางแคปชั่นว่า ถ้าให้แนะนำก็ต้องบอกว่าออกไปเถอะ ชิบหายหมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ